ก่อนดีกว่า ปลาหมึกคนน่ากินอ่ะ
อืม
หมึกสาย คือหมึกไม่ได้มาเช้าเรียกหมึกสาย อืม
สดไหม
สดมาก
แล้วก็อะไรต่อนะ
ข้าวริ้ว
ไม่รู้
อืม ขอริ้วหน่อย น้ำจิ้มเขามี สูตรของทางร้านเขาทำไว้ให้นี่ มีถั่ว มีพริกต้นหอม แล้วก็อะไรบ้างไม่รู้นะแต่เป็นสูตรทางร้านเขาทำไว้ให้เลย อืม
เป็นไง
เฮ้ย น้ำจิ้มที่ร้านทำให้อร่อย
หรอ
เออมันมันดีแล้วไม่เผ็ดมาก
เหมือนแบบถั่วๆหน่อยปะ
ใช่ถั่วๆแบบมันถั่ว
อ๋อแสดงว่าหม่าล่ากินกับน้ำจิ้มถั่วอร่อย
อืม สังเกตหลายที่แล้วอะ
อืม
อร่อยอืม โคตรดี นี่ฮะ